สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ลงท้ายด้วยรหัสตัว G นะครับซึ่งเจ้าตัว G แบบนี้นะครับก็จะเทียบเท่ากับโคมัสุ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น ห้า นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถตักที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ว่าเครื่องของเขาเนี่ยยังคงความเรียบง่ายไว้อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับอ่าการดูแลรักษาเนี่ยจะยังทำได้ค่อนข้างง่ายอยู่นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวรหัส เก้าหนึ่งศูนย์ แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว นะครับนี่นะฮะอ่าเป็นบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว แบบนี้นะครับ อ่านี่นะฮะบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเจ้าตัวปากของเขาเนี่ยสามารถกางออกแล้วก็หุบเข้าได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่ากางออกแล้วก็หุบเข้าได้นะตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะตักธรรมดาก็ได้หรือว่าจะตักกดลงไปแล้วก็หุบเข้าหุบออกก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับออปชั่นพิเศษนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ขนาดยางก็แน่นอนนะครับก็จะเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางมาตรฐานของตักไซส์ หนึ่งจุดสอง คิว เลยนะครับเนี่ยนะฮะช่วงโครงช่วงแขนเนี่ยเอ่อเรียบเนียนดีหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนเลยนะครับ นี่นะฮะแขนเขินตรงเตงกระดูกหมาสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสเปคหลังคาธรรมดาเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าท่านใดที่ไม่ต้องการเรื่องการดูแลรักษาตู้แอร์ที่มันแบบยุ่งยากจุกจิกนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดที่ใช้งานในร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะหรือว่าใช้งานเนี่ยวันหนึ่งไม่ได้เต็มวันเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าการดูแลรักษาของเขาเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับอ่าไม่ต้องมานั่งคอยห่วงกังวลว่าตู้แอร์จะพังหรือเปล่าอะไรจะตันหรือเปล่านะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยปล่อยโล่งๆไปเลยนะครับดูแลง่ายนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขาก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ปั๊ม hydrostatic นะครับอ่าเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันครับ นี่นะครับสภาพเกียร์ก็มาแห้งสวยดีเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะครับนี่นะฮะอ่า เก้าหนึ่งศูนย์ จี ตีตาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์เอ่อสี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้ารหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR หก แอล เค หนึ่ง นะครับอ่า นะฮะ นี่นะครับอ่าเครื่องยนต์เนี่ยก็แห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆดีปกติหมดเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันนะฮะ อ่านี่นะครับลูกปั๊มก็มาแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะอ่าโอเคนี่นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับนี่นะฮะสภาพอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สวยนะครับยางเยิงก็ถือว่าสภาพมาโอเคเลยนะครับนี่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งและบุคคลขับกันต่อดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ให้ดูกำลังกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยแล้วก็กำลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับยังใช้งานได้แรงดีอยู่หรือเปล่านะครับไปไปดูกันครับ เนี่ยนะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาด้านบนนะครับของเจ้าตัว เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้นะครับอ่า นี่นะฮะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับปึ๊บ นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยระบบเกียร์ของเขาก็ตามที่ได้แจ้งไปด้านล่างนะครับก็เป็นเกียร์รุ่นใหม่และเป็นเกียร์ระบบปั๊ม hydrostatic นะครับซึ่งการใช้งานของระบบเกียร์เจ้าตัวนี้นะฮะการขับใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ automatic นะครับเนี่ยนะฮะเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าเป็นเกียร์เหมือนเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เหมือนเกียร์โฟล์คลิฟต์เลยนะครับใช้งานได้ง่ายๆเลยนะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวแล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็ control เนี่ยถ้าเกิดใช้งานบุ้งกี่ธรรมดานะครับระบบ control ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับ นี่นะเป็นระบบ control เดียวธรรมดานะครับแต่ว่าเจ้าตัว control ด้านข้างตัวนี้นะครับมันคือ control สำหรับเปิดปิดปากนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมให้เห็นภาพชัดๆดีกว่านะครับ นี่นะ นี่คว่ำให้ดูนะครับนี่นะฮะมันจะเป็น control สำหรับเปิดปิดปากตัวนี้นะครับ นี่นะตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานแบบว่าบุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยนะฮะเราก็ใช้งานแค่ตัวเดียวแบบนี้นะครับนี่นะขึ้นลงซ้ายขวานะครับจังหวะการทำงงทำงานของเขาเนี่ยก็ทำได้ไวดีปกตินะครับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าการทำงานทำง่ายไวดีปกตินะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะอ่า ลอยชิวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับปั๊มถือว่าแรงดีปกติเลยนะครับ นะฮะ อ่ากำลังแขนนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนิดนึงนะครับเกียร์ automatic นะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่หน้าถอยหลังได้เลยนะครับ นะ อ่าเนี่ยนะครับข้อดีของเกียร์ปั๊มอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับพวกนี้เนี่ย speed ต้นของเขาเนี่ยจะทำได้ไวมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับเนี่ยนะ นะครับเหยียบไปก็จะพุ่งปูดพุ่งปูดเลยนะครับแทบจะไม่ต้องรอรอบเลยนะครับ นะ นะไวนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับ เนี่ยนะแล้วพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะฮะการทำงงทำงานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็เบามือมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยนะหมุนมือเดียวแบบชิวๆนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเนี่ยนะ เกียร์เกิงแรงดีหมดนะครับปั๊มเปิมแรงดีหมดนะครับนี่นะอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในการเอ่อเป็นส่วนของการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพที่นั่งบนคนขับนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองมาเปรียบเทียบนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้นะครับกับรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปของแต่ละคันนะครับพร้อมกับวิดีโอรายละเอียดตอนทำงานของเขานะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะคันนี้นะครับก็มาสวยพร้อมใช้เลยนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ จี คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ